สวัสดีครับ สวัสดีนานาที่ชื่นชอบในการตกปลาแล้วก็ เพื่อนๆมือใหม่ทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้มาเจอกับ ช่อง น้าบัง วังมูล Fishing อีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ว่ามีอะไรครับมาผสมเหยื่อเตรียมการไปพรุ่งนี้ครับวันนี้วันศุกร์นะครับมื้ออื่นวันหยุด ที่ไปล้างตาครับนัดล้างตาปลาสวายครับไม้ คล้องหลังศาลครับหลังศาลเจ้าชุมพวงครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมเลยครับว่า เพื่อเป็นการเสียเวลาครับส่วนผสมของเรามีอย่างแน่นะครับ อ่าส่วนผสมผมก็ประมาณนี้นะครับลำผมก็ ลำอ่อนครับใส่ลำอ่อนขนมปังครับ ขนมปังฟาร์มเฮาถุงยี่สิบบาทครับ ไข่เขียวครับ อาหารปลาดุกครับเม็ดกลาง แยมโล่เหลือครับเอามาใส่เลย เหลือจากรอบที่แล้ว หัวเชื้อครับใส่จังน้อยครับ หัวเชื้อกินนมเนยนะครับกินนมเนย หอมครับปลาสวายหมักหอมๆเนาะ แล้วก็นี่ครับนมจืดครับ ยี่ห้อได้ก็ได้ครับนมจืดนี่ก็ลูกว่ากินครับเอามาใช้ เอาครับเอาเข้าไปผสมกันเลยครับ สำหรับลำนะครับผมใส่น้อยเดียวครับลำบ่ได้ใส่หลายครับ บ่คือยังตกปลาเก็ดเนาะครับลำผมสิใส่แค่น้อยเดียว หรืออาจสิบางคน บ่ใส่เลยก็ได้นะครับ บางบางคนเพิ่นก็บ่ใส่ครับสูตรเพิ่น บ่ใส่ลำเลย เน้นขนมปังครับ สอง อ่ะประมาณนี้นะครับ เอาอีกอย่าง โอเคครับกะเอาครับประมาณนี้แหละ อันดับต่อไปครับ ขนมปังครับผม ขนมปัง ถุงละยี่สิบห้าบาทนะ ขนมปังป่นครับ ใส่ไปไปเมื่อห่อครับ มีเหลืออีกผมเหลือไว้หน่อยหนึงครับผมไว้ใส่ลงไปเลย เน้นขนมปังนะครับ เน้นขนมปัง อ่า ขนมปังหลายกว่าลำเนาะครับตกปลาหนัง ไผ่เขียวครับไผ่เขียว ไผ่เขียวผมก็ใส่จัก ครึ่งเดียวครับ ครึ่งห่อพอ นี่นะครับใส่ไปครึ่งหนึ่งครับไผ่เขียว เยี่ยมลูกครับ เงินก็ไปเจอกันนะครับหมายชุมพวงครับเยี่ยมลูกก็ใส่ประมาณ สองกำมือครับ แต่มันมีกลิ่นหอมนมเนยอย่างน้อย ปลาสวายมาครับ มื้อไปเจอกันนะครับหมายหลังศาลเจ้าชุมพวงครับไปแก้มือครับล้างตา หัวหานปลาดุกครับก็ใส่จัก กำมือหนึ่งนะครับ เอาครับ เอาแล้วคนเข้ากันแล้วนะครับ อีกหน่อยหนึ่งครับ เพิ่มไปอีก เพิ่มเติมเลยนะครับแล้วแต่ นานามักแบบใดนะครับ ส่วนผสมก็สิมีประมาณนี้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมก็ ลองเอาไปทำเบิ่งนะครับ เดี๋ยวใส่หัวเชื้อไป สามฝานะครับผม เชื่อไปก็หอมๆนะครับหอมมันหอมเนย ส่วนนมข้นตัวนี้นะครับผมยังสิบ่ทันได้ใส่นะครับผมสิไปใส่หน้าไม้ครับ โอเคครับ ครับผม เอ่อสำหรับ เหยื่อปลา สวายนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นาๆท่านใดได้เข้ามารับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาน้อยๆของ น้าบังวังมูล Fishing ด้วยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไป test เหยื่อกันครับ ไปลุ้นกันนะว่าผมสิล้างตาได้บ่ครับ กับไม้สวายไม้นี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ